สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสมาทานพระกรรมฐานแล้วก็สมาทานศิลนแล้วตอนนี้ไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจคำแนะนำในพระกรรมฐานสี่สิบเพราะว่ามหาเศรษฐาทานได้แนะนำมาแล้ว สำหรับวันนี้จะแนะนำทั้งด้านในด้านพุทธานุสติกรมฐานธรรม,มานุสติกรมฐานและสังขานุสติกรมฐานควบกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะในด้านสมถะภาวนาในวันพรุ่งนี้ในกรรมฐานสามรายการนี้จะแนะนำในด้านมิปรสนาภาวนา การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานธรรม,มานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานทั้งสามระการถ้ามีอารมณ์ตั้งมั่นจริงๆก็ชื่อว่าเราได้ผลไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในฐานะที่จะส่งความเป็นประสูดาบัน <c oughs> นี่สำหรับการเจริญพระกรรมฐานนี้ตามแบบปฏิบัติ ก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรจุกจิกไว้มากเช่นให้พยายามตัดอุปกิเลสอารมณ์ที่เป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งสองตัดนิวรณ์อย่างหนึ่งสามให้มีพรมิหารอย่างหนึ่งแล้วก็สี่ตัดกังวลแล้วก็ห้าจะต้องสนใจกับยริตนี่เป็นเรื่องของแบบ แต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติขึ้นอยู่กับกำลังใจอย่างเดียวถ้ามีอารมณ์เข้มแข็งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งหมดแต่ทั้งนี้ขอท่านหลายได้โปรดอย่าพึงคิดว่าผมจะเข้าไปคายค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงไม่มีอารมณ์ในการตั้งใจในการคายค้านแต่พูดกันตามผล เพราะว่าการใช้อารมณ์ตามนั้นก็เพื่อเยผลกําลังใจมีความเข้มแข็งนั่นเองแต่ถ้าว่าถ้าเราตัดสินใจเสเองใช้กําลังเข้มแข็งเสียจริงๆเมื่อจิตคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ให้อยู่ที่พระพุทธเจ้าโดยเฉพาะนิวรณ์ที่ไหนไม่เข้ามายุ่งใจจริตใดๆก็ไม่ต้องมีความสนใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตทรงตัวเสร็จแล้ว <c oughs> นี่เราก็หวนไปดูคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ได้มรุมรคผลความจริงตามพระสูตรต่างๆ <c oughs> องค์สมเด็จพระทศพลสนอนท่านพวกนั้นสอนตรงเฉพาะจุดไม่ได้สอนอะไรมากมายอย่างกับสอน บรรดาท่านภาษาดีบุทก็ดีพระโมคคัลลานะก็ดีท่านก็สอนเฉพาะจุด <c oughs> อ้ือย่างที่พระรวัตท่านรับฟังคําสอนจากพระทั้งหลายที่สอนท่านก็สอนตัดกําลังขันห้าเป็นสําคัญแล้วก็ท่านไปใช้อารมณ์นั้นโดยเฉพาะท่านก็ได้เป็นพระอรหรันนี่ความจริง ความรู้ต่างๆที่ท่านสอนมาก็เผื่อว่าเราจะมีความอ่อนในอารมณ์ของจิตถ้าเราเป็นคนเข้มแข็งเสงีจริงๆก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากตัวอย่างอย่างที่ผมบอกทำมาแล้วในสมัยตั้งแต่เป็นเด็กผมไม่ได้รู้อะไรเลยในเรื่องรอบๆเป็นเพียงตั้งใจตรงโดยเฉพาะ ดังนั้นในการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานในด้านสมถะภาวนาก็มีวิธีทำอยู่สองอย่างคือหนึ่งตามแบบปฏิบัติทั่ว,วไปให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสำคัญมากและก็ยังไม่ต้องใช้ความคิดยังไม่ต้องใช้ปัญญา ใช้อารมณ์ทรงตัวเฉยๆอย่างท่านที่ท่านสอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธอย่าลืมนะว่าพุทธานุสตินี่ไม่มีอนาปานุสติบวกถ้าเราตั้งใจจะภาวนาว่าพุทโธก็ให้จิตมันอยู่แค่พุทโธอย่างเดียวอย่าให้ไปถึงธรรมโมโดยให้ไปถึงสังโฆเพราะเราตั้งใจว่าเฉพาะพุทโธอย่างเดียว แล้วก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นตามสบายอย่าไปเร่งอย่าไปรัดอย่าไปว่าเร็วเร็วหรือช้าเกินไปเร็วเกินไปให้จิตมันเหนื่อยให้จิตเป็นกังวลทําแบบสบายๆพุทโธพุทโธพุทโธนึกไว้ใจไว้เรื่อยไปจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ทําได้ทั้งสี่ิยาบท ให้จิตมันจับอยู่ในคำว่าพุโทโธอย่างเดียวหรือว่าเราตั้งใจจะเจริญธรรมานุสติกรรมฐานนี่เป็นการคุมกำลังใจนะก็พะวรนาว่าธรมโมหรือว่าตั้งใจจะเจริญสังขานุสติกรรมฐานก็นึกในใจว่าสังโฆ ถ้าขณะใดจิตยังอยู่ในคําว่าพุทธโธก็ดีธรรมโมคดีสังโฆก็ดีตามที่เราต้องการก็ขณะน,นั้นก็ชื่อว่าจิตของท่านมีสมาธิอารมณ์จิตมารวมตัวใช่ได้ตอนนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะเอาทั้งสามอย่างจะได้ไหมสมมติว่าท่านจะถามผมก็ตอบว่าได้ ภาวนาไปเลยพุทโธธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆว่าเรื่อยไปไม่ต้องออกเสียงนึกในใจเป็นสำคัญนี่เป็นการควบคุมกำลังจิตให้ทรงตัวขณะใดที่เรายังภาวนาว่ายังไงก็ตามขณะนั้นถ้าอารมณ์อื่นไม่เข้ามายุ่งกับจิตขณะนั้นชื่อว่าจิตของเรา สรงสมาธิในรุสติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งสามอย่างตามที่เราต้องการอันนี้เป็นผลนนั่นหนึ่งที่เรามีความประสงค์ต้องการให้จิตทรงตัวในการที่จิตทรงตัวอย่างนี้สามารถทรงได้ตามอารมณ์จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่หรือว่ากำลังคุยกับเพื่อนอยู่กำลังทำงานอยู่ จิตก็ทรงอยู่ในคำพุทธโธหรือว่าธรรมโมหรือสังโฆหรือว่าทั้งสามอย่างก็ชื่อว่าจิตคนท่านมีอารมณ์เป็นฌานคำว่าฌานแปลว่าเพ่งคำว่าเพ่งก็แปลวาน, <c oughs> นึกไว้จิตนึกไว้จิตคุมอารมณ์ไว้เพียงเท่านี้เป็นการคุมจิต นี่การภาวนาว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆนี้ถ้าจะพูดกันตามแบบจริงๆที่พระพุทธเจ้าสมประสงค์ยังไม่ถูกต้องนักแต่ว่าถูกเข้าไปส่วนหนึ่งเพื่อสามารถควบคุมอารมใจไม่ให้กระสับกระ่ายไปสู่อารมณ์อื่นนี่มีความสําคัญมากต้องพยายามทาเมื่อสามารถควบคุมอารมอย่างนี้ได้ทรงตัวตามสมควรก็ใช้อารมณ์คิด คิดเพื่อปลูกศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจา้าความเชื่อในพระธรรมความเชื่อในพระสงฆ์ว่าพระพุทธเจ้าที่เราควรจะเคารพนับถือนั้นท่านดีแบบไหนพระธรรมที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีพระสงฆ์ที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีตอนนี้ต้องใช้ปัญญา ก็ก็หมายความว่ายังเจริญอยู่ในนุสติทั้งสามรายการนั่นเองยังไม่ใช่วิปัสนาญาณ <c oughs> <c oughs> เราก็มาคลำความดีของพระพุทธเจ้าก่อนว่าพระพุทธเจ้าท่านดีตรงไหนทําไมเราจึงต้องนับถือพระพุทธเจา้าอันดับแรกแล้วก็มองไปดูประวัติของพระพุทธเจ้าซะก่อน ว่าความจริงเดิมทีนี่พระพุทธเจ้าเป็นลูกของใครเป็นลูกของยาจกเข็นใจที่ไม่มีอะไรจะกินแล้วก็มาบวชเพื่ออาศัยเลี้ยงชีวิตจากการชาวบ้านสงเคราะห์ในการให้ข้าวให้น้ำอย่างนั้นหรือหรือว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นอะไรประวัติความจริงของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นลูกชายของพระมาหากษศัตรู ในเวลานั้นที่ก่อนจะออกบวชก็ทรงเป็นกษัตริย์แทนพระราชวิดาในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์และท่านออกบวชท,ทาไมกษัตริย์มีเงินทองม,มากมีอำนาจวาสนาบารมีมากก็ใครคนไปดูตามประวัติงพระองคพรโองที่ออกบวชไม่ใช่หวังความเป็นผู้เลิศ แต่ว่าต้องการจะหนีวัฏสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายที่ไม่รู้จักสิ้นสุดที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ต้องการจะหนีแต่การจะหนีทุกแบบนั้นถ้าอยู่ในฐานะเป็นฆราวาสเป็นผู้ครองเรือนอยู่ไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสตนาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงหนีออกบท บวชแล้วก็ทรงทรมายกายไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาหลายสำนักต่หลอดจนตั้งออกมาบำเพ็ญได้ตนเองตอนนี้ก็เห็นใจพระพุทธเจ้าว,ว่าไม่ได้บวชเพื่อหวังให้ชาวบ้านเลี้ยงท่านท่านบวชเพื่อหวังการสงเคราะห์ชาวบ้านต่อมาแล้วก็คิดต่อไป ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะเป็นพระพุทธเจ้านั้นทํำยังไงถึงได้เป็นพระพุทธเจ้าการทรมานตัวตามแบบพรามพระองค์ไม่ได้สาเร็จมากนัมาตอนหลังพระองค์สมเด็จพระทศพลตัดสินพระไทยว่าต้องใช้กําลังใจเป็นสําคัญวันนั้นมีญาคาแปกกร,รมเสื่มพรามถวาย วางไว้ที่ต้นภายต้นโคนต้นอัศพลิโพใบนั่งหันหลังพิยงต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่ได้ส,สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิยานเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ไม้แต่เลือดและเนือเ้อจืดแแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินซียาตายก็ช่าง ถ้าผลที่เราไม่พึงหวังจะพึงได้ยังไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้นี่กำลังใจขององค์สมเด็จพระจินสีในข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจงจำและต้องปฏิบัติตามว่มาจะทำกรรมฐานกองใดก็าตามให้มีความเข้มแข็งอย่างนี้ว่ามันตายก็เชิญตายถ้ามันไม่ได้ตายเสียดีกว่า ถ้าจิตลงตัดกำลังใจแบบนี้แล้วก็ไม่ว่ากองไหนแล้วได้หมดแล้วได้ไม่ช้าดั้นหลังจากนั้นมามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสัมพุทสยาณได้มักผลแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วเวลาจะเทพโปรดใครไม่ได้เคยคิดถึงเครื่องกัน ใครจะถวายไม่ถวายไม่สําคัญพระพุทธเจ้าเทศหมดเทศโปรดเพื่อเป็นการสงเคราะห์เขามีความสุขกันจริงๆอันนี้ตอนหนึ่งเป็นความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรจะน้อมใจเข้าไปเคารบในท่านเนื้อเบร์การดีสองธรรมะที่องค์สมเด็จพระทรงทันทรงสอนก็สอนเพื่อบำบัดทุกประาลมสุข ไม่ได้สอนเพื่อการเบียดเบียนซิ่งอะไรกันสอนให้หลีกเลี่ยงการเบียดเบียนซิ่งอะไรกันถ้าใครปฏิบัติตามท่านคนนั้นก็มีความสุขถ้าโลกทั้งโลกนี้ปฏิบัติตามท่านได้จริงๆโลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขประมวลความสอนของพระพุทธเจ้าโดยย่อแล้วมีสามอย่างหนึ่งทรงสอนให้ละความชั่วทั้งหมด สองเวละความชั่วแล้วให้ประพฤติความดีทุกอย่าง 3. ามทำจิตใจให้ผ่องใสาจากอำนาจของกิเลสสามได้การคือโลภโทสะโมหะอารมณ์จิตจะบริสุทธิ์ถ้าคนทุกคนตามทำแบบท่านทั้งหมดตว่าทุกคนไม่ทำความชั่ว ทุกคนทำแต่ความดีโลกนี้จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์และทุกคนมีแต่อารมณ์แจ่มจใสไม่มีอารมณ์ขุนมัวไม่ตั้งท่าวีค่าเค่งฆ่าก็หากันทุกคนมีแต่น้ำใจชื่นบานคนทั้งหมดในโลกจะมีความสุขหรือความทุกข์ เราก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้คนทุกคนมีความสุขไม่เลือกชั้นวรณนะไม่เลือกฐานะไม่เลือกความรู้ไม่เลือกตระกูลอันนี้จัดว่าเป็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่สำรับระธาร,รมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าดีตรงไหนนะคำสอนเป็นพระธรรม อย่างที่ท่านบอกว่าจงละความชั่วเสียทั้งหมดความชั่วนะมันมีหลายอย่างเอากันอย่าง,ย,างย่อๆอย่างย่อๆที่เราพอจะคิดเห็นได้ไง่ายๆอย่างสินห้าประการท่านบอกว่าพวกท่านนั้นหลายจงยาพี่ฆ่าเค็งฆ่าซึ่งกันและกันจงยาทำร้ายซึ่งกันและกัน จงมีจิตเมตตาปราณีมีความรักสิ่งอะไรกัน,กนต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างไม่เป็นไม,ไม่ทำร้ายสิ่งอะไรกัน,ล,กนลองพิจารณาดูคำสอนตรงนี้สิว่าดีได้ชั่วคนทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันเป็นมิตรเป็นที่รักสนิทสิ่งนและกัน,ลกนแล้วคำสอนแบบนี้ดีแล้วเขารียกว่ชั่ว นรักกันไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกันทุกคนก็มีความสุขนี่เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและสอนนิยต้นเสียด้วยข้อที่สองตัวเธอทั้งหลายจงใจยื้อแย่งทรัพย์สินซึ่งกันและกันอย่าลักอย่าขโมยทรัพย์สินกันทรัพย์ของใครก็เป็นของคนนั้น ทุกคนจงมีสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรมก็ลองนั่งนึกดูทีว่าคำสอนตรงนี้ดีหรือไม่ดีเป็นปัจจัยของความสุขหรือว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่ไม่ต้องระวังรักษาทรัพย์สินที่ตนหามันได้ หาบ้านได้ท่าไร่บ้านช่องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์กองไว้ที่ไหนก็ได้ไม่มีคนรักไม่มีคนขโมยโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์เรว่ามีความทุกข์นี่อันดับที่สามอย่ายื้อแย่งคนรักสิ่งอะไรกัน,กนคนที่เรารักราไม่มีใครเขาอยากให้เขาแย่งกัน ถ้าเราต่างคนต่างเคารพในสิทธิอย่างนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์นะท่านั้นหลายจงอย่าพูดวาจามดเท็จมันเป็นเครื่องสะเทือนใจทำลายประโยชน์จงอย่าพูดคำหยาบเป็นเครื่องทำลายใจให้ไม่สบายอย่าส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกกันอย่าพูดวาจาสํารากที่เรียกวาวาจาเพื่อเจอให้เป็นเครื่องสะเทือนใจ ทุกคนจงมีแต่วาจาจริงมีวาจาอ่อนหวานต้อมีกล่าวแต่วาจาที่เป็นประโยชน์สร้างความสดชื่นให้แก่บุคคลได้สดับวิวาจาที่ไพเราะถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ทั้งหมดอารมณ์ใจของคนในโลกนี้จะมีความสุขและมีความทุกข์ข้สุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมตายอกน้ำเมานะเธอ กินเข้าไปแล้วไม่ขาดสติสมัมปชัญญะมันทําให้มีโรคภัยไข้เจ็บทําลายเกียรติยศเกียรติศักดิ์ทำลายทรัพย์สินร่างกายจะปร,ประกอบปวิโรคร้ายเธอชงเว้นเสียแน้นน้ำเมาสามารถจะสร้างความชั่วได้ทุกอย่างถ้าทุกคนไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินที่ต้องเสียไปเพราะน้ำเมาวัวนละกี่บาทถ้าวันละหนึ่งบาทปีหนึ่งก็3า5รบาท ถ้าวันละสิบบาทปีก็สามพันหกร้อยห้าสิบบาทมันน้อยอยู่นักเลยแล้วเรื่องร้ายทางหลายมันก็ยังเกิดขึ้นจากคนเมานี่ถ้าคนทั้งโลกไม่เมาเสียจริงๆโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์เราจะเห็นได้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าส่วนยอแล้วน้อยนิดนิดเดียวเพียงเท่านี้ข้อตนพ่องค์สำเด็จพระทศพลเรียกว่าพระธรรม เป็นปัจจัยนําความสุขให้เกิดกับเราถ้าเราปฏิบัติได้นี่เป็นความดีของพระธรรมโดยย่อสําหรับความดีของพระสงฆ์นี่เรามานั่งคิดหนาะความดีให้พบว่าพระสงฆ์น่นดีตรงไหนเขาว่าพระสงฆ์นี่เป็นมารสังคมทำลายความสุขของชาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะมีกินมีใช้พระสงค์ก็มาแย่งไปกินไปใช้มะมด แต่เนื้อแท้จริงๆว่ากานให้ตรงว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอากันที่เป็นพระอารียาเจ้าสำหรับที่เป็นปุถุชนผมยังไม่รับรองเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าว,ว่าท่านดีตรงไหนเราก็ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่ง ว่าหลังจากนี้ถอยหลังไปกี่พันปีที่องค์สมเด็จพระจินาีาสีรงปรินิพพานแล้วถ้าหากว่าองค์สมเด็จพระบทีแก้วสอนในคราวนั้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายทุกท่านไม่รวบรวมคําสอนขององค์สมเด็จพระจินาวร์ไว้คําสอนประเภทนี้จะตกทอดมาถึงเราได้ยังไง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นความดีของพระสงฆ์ที่พยายามรวบรวมความคาสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าไว้เพื่อพวกเราที่ได้ประพฤติปฏิบัติเมื่อรวบรวมขึ้นแล้วท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขยายเตกันไปแบ่งทางกันไปโอป์พวกนีนไนนกนน้ไปทางนี้วกโน้นไปทางน้นพวกนั้นไปทางนั้น ช่วยกันนำอวธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านไปแจกจ่ายแก,ก่รรดาท่านพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆทั้งหมดทำใดที่องค์สมเด็จพระบรมรสุคตส่งสอนมาแล้วท่านปฏิบัติด,ด้วยและได้ผลดีก็นำอวธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระจินสีมาสอนเรา พระอริยสงฆ์ท่านหลายเป็นที่ชื่นใจของบุคคลได้พบได้เห็นอันนี้เป็นความดีของพระสงฆ์นี่เราพูดถพงพระอริยสงฆ์นะพระอริยนะน่ะถ้าไม่มีไอโลกีวิสัยที่ทำลายจิตใจของบุคคลให้มีความทุกข์เจ้าเปรียบประชาชนอันนี้ไม่มีในพระอริยเจา้ามีอย่างเดียวตั้งใจทรงพระประชาชน แล้วดีไม่ดีประชาชนก็ใช้พระเกินพลดีเหมือนกันพระมีหน้าที่บำบัดทุกบำนุงสุขให้แก่บรรดาแทนพุทธบริษัททางใจหมายความวันแนะนําให้ประพฤติดีประพฤติชอบตามธระมธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งละสอนมาแต่ด่ว่าชาวบ,บ้านบางทีก็ใช้เกินไป อยู่ๆก็บอกหลวงพ่อลดตำบนที่เถอะมส่สบายเอาพระสงค์ก็ลดให้ตามใจเขาเพื่อเป็นการสร้างความสุขใจให้เกิดดีไม่ดีก็หลวงพ่อเนี่ยของหายช่วยดูให้เถอะเอาหลวงพ่อก็ทํานี่หลวงพ่อชั้นดีนะถ้าหลวงพ่อชั้นเร็วก็ถามทำทําสนองนเสน่น์ให้โดยเสร็จยันนี้ไม่ใช่ เอาหลวงพ่อจนดีดีไม่ดีก็ลากลองพ่อไปที่นนล,ลากรองพ่อไปที่นี่หลวงพ่อก็ไปให้ดีไปนั่นเนี่ยเขายัไม่ได้ตั้งราคาให้เขาจะให้เงินให้ทองหรือเปล่าไม่ได้ตกลงราคากันไปเขาจะให้คนได้ไม่ให้คนได้เ็าไม่ได้ว่าอะไรไปเพื่อรักษากําลังใจขอามรนดาแต่มพุทธบริษัทให้มีความสุข แล้วนำเอาธรรมคําำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามาสอนให้โดยไม่คิดมูลค่าใดๆเพื่อจะต้องการให้มนุษประชาชนนั้นหลายมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าต้องการนี่เป็นความคิดส่วนหนึ่งที่บรรดานพุทธตบริษัททุกท่านที่จเ,จเจริญในอนุสติทั้งสามระยการเพื่อทําได้สองอย่างคือปักอารมณ์ทรงอารมณ์ให้ทรงตัวได้แก่ภาวนาว่าพุทโธหรือว่าธรรมโมหรือว่าสังโฆ แ้่ตอนนี้จิตยังไม่ซึ่งพอถ้าจจซึ่งพอก็ต้องน้อมนึกไปถึงความดีของพระพุทธเจ้าทุกด้านที่พูดนี่มาเป็นส่วนน้อยเป็นตัวอย่างนึกถึงความดีถึงว่าทำคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้านึกถึงความดีของบรรดาประสงค์ทั้งหลายที่เต็มไปได้วยความเสียสละตั้งใจให้โลกมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ พยายามใครคนไปด้วยอนาดปัญญาหาตามความเป็นจริงอย่าสร้างภาพพิเศษขึ้นมามันจะเกินความจริงจะทำลายศรัทธาหาจุดในพบจุดที่อย่าพึงหาก็คือพระอริยสงฆ์พระธรรมและพระพุทธเจ้าสำหรับพระสงฆ์ยังไม่ใช่พระอริยเจ้ารับฟังก็ได้เหมือนกันแต่ไม่แน่นัก ต้องเอาพระอริยเจ้าเป็นสําคัญสร้างความดีให้เกิดขึ้นสร้างสไตให้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลด้วยปัญญาจิตใจของบรรดาท่านหลายก็จะจับจับมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการเพิ่มมีความเคารพด้วยความจริงใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ก็ชืีอว่าท่านมั่นคงในไตรสน,นาคมทั้งสามประการ เพียงเท่านี้ก็เป็นปัจจัย50%ในผลที่ได้บรรลุประโสดาปฏิผลและก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าทำจิตเข้าถึงอาดาตผลใเนเบื้องหน้าอรลบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนาโดยเวลาก็เกินไปนิดหนึ่งแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้